เป็นไง <laughs> อองลีของผมเป็นไงบ้างครับ สุดยอดเลยครับ
กล้าเนอะหอย
กล้าเล่นนะ
เพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรถามจริง
โอ้ผมชอบอ่ะ
ทำไมอ่ะหลานเปิดเทอมหรือไงต้องหาเงินค่ากระเป๋าโรงเรียนหรืออะไร
ใช่ครับ
นะฮะองลีผ่านไปแล้วมาพบแขกเชิญของเราดีกว่าครับขอปรบมือต้อนรับวง
ครับ
August
หากยังหยุดพัก จงฟังซะก่อนจะรู้ว่าเราไม่เดินอยู่เดียวได้ยังมีผู้คนบนทางอีกหลากหลาย อีกมากมายที่เราก็ต่างมองหาความรักมาเติมให้เต็มหัวใจ
เหนื่อยเหนื่อยจนท้อนใจไม่รู้เมื่อไรว่าเราจะมีความหวัง
ไม่รู้เมื่อ
แค่เพียงสักครั้งได้เจอสักครั้งแม้มันต้องเจ็บต้องปวดอย่างน้อยก็ยังได้รู้ว่ารักเป็นไง
จะสอจะหาทำไม
แต่มันจำเป็นจะรักยังไง
ตะเกียกตะกายจนได้มา
สุดท้ายบางทีต้องเสียมันไป
ทนไว้
อาจเจ็บใจ แล้วรอวันหนึ่งที่เราเติบโตจะขอบคุณวันใจที่ไม่เคยมีรักให้ใครนานต่อไปจะเป็นใจที่ไร้ค่า
หากมันจะมีอะไรที่ต้องแลกเพื่อได้มาฉันว่ากันและกันมีค่าที่จะแลกได้มากมายถ้ามันเป็นเพลงบนทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน และไม่มีวันที่ฉันและเธอจะเดินจากกัน ไปที่ไหนแต่ถ้าชีวิตคือช่วงทำนองจะคือคำร้องที่มีความหมาย ให้ใจได้ซึ้งและมีพลังจะเดินต่อไปไกล
เอาละครับตอนนี้เราจะได้พูดคุยกับน้องๆเขาสักทีหนึ่งนะฮะ
ขอทำความรู้จักให้เคลียร์ก่อนได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ว่ามาเลยชื่ออะไรว่ามาเลย
ผมชื่อไมค์ครับ
เอารู้แล้วอันนี้ไม่รู้แล้ว ไม่รู้แล้วอันนี้ไม่ใช่ลำโพงแน่นอน
ไม่ใช่ลำโพง
ชื่อใหม่ครับ ไม้
ไม้ครับไม้ครับ
ชื่อแวนครับ
ทำไมถึงชื่อแวนน่ะ
ก็เดี๋ยวถามพ่อให้ครับ
ต่อไป
ครับ
ชื่อเอ็มครับ
ไปชื่อ
แม็กครับ
แม็กโรงเรียนอะไร
อัสสัมชัญครับ
เรียนอัสสัมชัญกันหมดเลยป่ะ อ๋อไอ้นี่มาคนเดียวต่อยมาเลยไหม
คนเขารักน้องๆเขารักกันอยู่ครับ
ต่อไป
โจครับ
โจ
ไปข้างหลังบ้างครับข้างหลังครับโอ้นี่
อยากรู้อย่างเดียวเลยว่านี่วิกหรือเปล่า
คุณหอย คุณหอยอย่างนี้กับเฮ้ยได้ไงเนี่ยสงสัยพี่ขอโทษ
สงสัยได้เดินเข้ามาอยากดูใช่วิกหรือเปล่า
ไม่ใช่ของจริงคุณไปดึงของน้องเขา
ชื่อจริงชื่อ
ชื่อเติ้ลครับ
ชื่อเติ้ล
เดี๋ยวก่อน
นายครับ
ชื่อนาย
นายก้าวครับ
พ่อแม่มีลูกเก้าคน
ครับ
โอ้จริงเหรอโอ้ตายขยันเนาะ
ผมก็ชื่อวัน
คุณชื่ออะไรนะฮะพี่เปิ้ล
อันนั้นอะไรนาย
นายครับ
อ๋อผมชื่อวันฮะ
วันแปลว่าหนึ่งอะฮะ
เป่าวันแรงงานวัน ชื่ออะไรครับต่อไป
ต่อครับ
ทางนี้ทางนี้นี่คนนี้คนนี้ไม่อยู่ไหนไม่อยู่ไหน
ไม่อยู่
ไหน
อยู่ในใจ
เด็กวัยรุ่นสมัยนี้มันต่อปากต่อคำนี่ทำฟันที่ไหนเนี่ย ทำฟันที่ไหนฮะ
ที่ร้านหมอฟันสิครับไม่ทำที่สัตวแพทย์นี่เขาไม่รับทำ
น้องเรียนคณะอะไรอ่ะน้องเรียนคณะอะไร
คณะนิติศาสตร์ฮะ
อ๋อทำอู้แล้วทำไมมาเล่นดนตรีได้อะครับ
อ๋อคือพ่อแม่
หน้าตาน้องโรคจิตมาก หน้าตาน้องเนี่ยพร้อมที่จะผ่าศพใครๆก็ได้
หน้านี่ใช้ครีมอะไรทา
ครีมดีกว่าพี่เปิ้ลนิดหน่อยฮะ
อ๋อ
พี่เปิ้ลขายครีมด้วยใช่ไหม
ใช่
ครีมเพิ่มรอยย่นมาฮะ
อ่ะแล้วคนต่อไป
ชื่ออ๋องครับ
ชื่ออ๋องนะฮะเอาว่ามา
เปลี่ยน
ชื่อนนท์ครับ
นนท์บ้าน
เอียด
อะไรเนี่ยเดี๋ยวฮะเดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยว
ชื่อมันไปขยี้ต่อมอะไรพวกมึง
เดี๋ยวนนท์ คิ้วนี่แบบ มันทำไม
พี่ครับคิ้วเขาไปขึ้นบนหัวพี่เหรอครับ
ต่อไปครับ
โอ้คนนี้รู้จัก
พีคฮะโอ้คนนี้เขาดังมาก
ครับ
รักแห่งมาบุญครอง
สยาม
ดูมา
แหมเลยมาอีกป้ายหนึ่งนะ เรียนที่ไหน
ธรรมศาสตร์ครับ
อ๋อเรียนธรรมศาสตร์ครับล่ะ
วารสารศาสตร์
วารสารแล้วไปรู้จักกับนิติศาสตร์ได้ยังไงครับ
อ๋อเขาคือพอใจกันครับ
พอโอ้ขอโทษ วันนี้เรามีนักเตะเซียวลิมยี่ด้วย โอ้โหนี่ยิ้มแทบตาที่จะโอ้โห
น้องเพชรก็เป็นร้องนำที่นี่ด้วย
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ร้องด้วยกันหมดเลย
หัวไปโดนอะไรมา เอาจริงไปโดนไปทำอะไร
ล้มไป
ไปบวชมา
ไปบวชเหรอ
เขาขโมยวิกน้องไป
เพชรนี่ถือว่าเป็นคนที่อายุน้อยที่สุด
ใช่
ชนะประการประกวดอะไรนะ
ประการประกวดอะไรเหรอ
ดูดิเป็นทั้งวงเลยเนี่ย
พวกวันนั้นร้องเพลงอะไรนะที่ประกวดที่ชนะเพลงอะไร
And I'm telling you I'm not going ครับ
ลองฟังไหมลองฟังไหมขึ้นเลยขึ้นเลย
ได้
No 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 no
เอ้าทำไมก็ไม่ต้อง ไม่อยาก โอเคพอแล้ว ไม่อยากแล้วมันทรมาน เพชรบอกเขาดีๆบอกพี่เขาไปว่า
เนื้อร้อง
เนื้อร้อง เขาร้องอย่างนั้น
น้องมันเนื้อน้องเนื้อร้อง
ก็นึกว่าน้องเขาอัดอั้นมานานน่ะ
บ้าดิน้องเขากำลัง ต้อง นั่งดูเงียบเงียบเงียบ
จะใครจะไปรู้วะ
ไม่ต้องตกใจน้องน้องเขาไม่ค่อยได้ออก
นึกว่าไปฝืนใจแล้วนะ
ไอ้คนนี้มันไม่ค่อยได้ออกทีวี
มันต้องออกมาด้วย
เอาเลยเอาเลยน้องเอาเลย ตกใจไหม
ขอขำก่อน
โอ้นานๆเขาเล่นขำทีนะเนี่ย
น้องเขาแย่แล้วคุณไปทำอะไรน้องเขาเนี่ย
เอายัง
No, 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 no way. No, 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 no way. I'm living without you. I'm not living without you. I don't want to be free. I'm staying. I'm staying. And you, and you, and you, you gonna love me. Yeah.
โอ้โห ยังไม่พอ
เดี๋ยว
อ่ะนี่
เนื้อเขาหมายความว่าอะไรรู้ไหม
รู้ไม่รู้
เขาบอกว่า no ไม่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 
ไม่
เธอต้องอยู่กับฉันเขาบอกนี่เลยนะบอกนนท์เธอต้องอยู่กับฉันแล้วก็เอาคิ้วของเธอมาให้ฉันนิดนึง
ไม่ใช่
ขอได้ไหมขอคิ้วนิดนึงได้ไหมแบ่งคนละครึ่งเนื้อเขาบอก
เดี๋ยวไอ้ตอง เนี่ยคืออะไร
อะไรขอทิชชู่หน่อย
คนสุดท้ายนี่ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยครับ
ฮะ
ครับ
แนะนำตัวเราก็หมดเวลาแล้วล่ะ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออาร์มนะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ15นะครับผม
โอ้15
ทำไมชื่ออาร์มครับทำไมชื่ออาร์มคุณตอนออกมาแขนออกมาก่อน อ๋อออกมาหมด ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อน คุณมาถามอย่างนี้น้องเขาชื่ออาร์มตอนออกมาแขนออกมาก่อนแล้วคุณชื่อหอยได้ไงครับ
แค่